ครับผม เดี๋ยววันนี้ก็ จะมาวันนี้ถ่ายคลิปนอกสถานที่นะครับ <coughs> ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับพื้นฐานนะครับหมัดเสือดาวนะมวยเสือดาวเพราะว่ามีคนถามในช่องใน YouTube อยากได้พื้นฐานนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาให้ พื้นฐานสัก3อย่างแล้วกันนะครับเป็นพื้นฐานเบสิก นะครับนะ พื้นฐานการ <coughs> ออกอาวุธนะครับเบื้องต้น โอเค ถ้าพูดถึงหมัดเสือดาวนะครับลักษณะของมือนะครับส่งสิงมันก็จะประมาณนี้ นะครับสมมติเราแบมือใช่ไหม ครับนะ งอข้อนิ้วนะครับ นะข้อนิ้วทั้งสี่เนี่ยงอเข้ามา ครับ แล้วนิ้วโป้งนะแตะ ครับจะประมาณนี้นะจะประมาณนี้ ครับลักษณะ ครับนะ ประมาณนี้นะครับนะ เราใช้ส่วนนี้นะ ข้อนิ้วนะครับในการจู่โจม มีข้อนิ้วนะแบบ คว่ำ หงาย ตั้ง นะแล้วก็มีการใช้ลักษณะของสันมือนะในการสับทุบ นะ โอเคนะครับ เบื้องต้นนะ แต่ผมทำให้ดูก่อนเบสิก โอเค เวลายืน ก็ เวลาฝึกนะครับยืนลักษณะนี้นะ ถ่ายน้ำหนักมาที่ข้างใดข้างหนึ่งนะครับสมมติเริ่มจากด้านขวาเนาะ ข้างซ้ายนะครับเหยียดนิดนึงแต่ก็ไม่ถึงว่าตึงเป๊ะนะครับนะ จอดนิดนึง ไป ลักษณะมือ นะครับ เราถ่ายน้ำหนักมาด้านขวาใช่ไหม นะซ้ายยื่นออกไปนะครับประมาณนี้นะครับข้อศอกอย่ากางนะครับศอกดิ่งลง ตั้งขึ้น นะประมาณนี้ สูงกว่าไหล่นิดนึงนะครับนะ ส่วนมืออีกข้างหนึ่งก็นะอยู่ประมาณข้อศอก นะประมาณนี้นะ ลำตัว อย่าบิดอย่างนี้นะครับนะพยายามหันตรง โอเคนะ อันแรกนะครับ ให้ถ่ายน้ำหนักก่อน นะถ่ายน้ำหนักแล้ว นะเคาะ เห็นนะครับนะ ทำไมนะช้าๆนะ อันนี้นะ ถ่ายน้ำหนักมาตรงกลางแล้ว นะใช้การเคาะ นะครับ หมัดเสือดาวเนื่องจากมันเป็นลักษณะข้อนิ้วนะ มันต่อยอย่างนี้ <laughs> ไม่ได้นะครับอันตรายนะเราใช้ลักษณะของการเคาะเคาะ ครับเคาะ โอเครอบนึงนะครับ ถ่ายน้ำหนักมานะสังเกตว่ามันจะแคบๆนะ จะแคบๆนะครับมือสอกเข้ามาแล้วเคาะเอาไป นะครับ เดี๋ยวนะครับช้าๆก่อนถ่ายน้ำหนัก เคาะ นะถ่ายน้ำหนักเคาะ ถ่ายน้ำหนักเคาะ เคาะ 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 โอเคนะครับ นี่เป็นสิ่งแรกนะ ทีนี้ ถ้าเราเริ่มคล่องแล้วเพิ่มนะครับเพิ่ม ดูนะครับ เป็น3หมัดนะ3หมัด1 2 3โอเคนะครับนะขณะที่เราย้ายน้ำหนักมาเนี่ยออกหมัดด้วยนะครับนะ1 2 3โอเคนะ1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3ครับ <coughs> โอเคด้านข้างเนาะด้านข้างจะได้เห็นหน่อย โอเคนะ ครับนะน้ำหนักนะ เคาะ เคาะ เคาะ1 2 3 1 2 3 1 2 3เห็นนะครับ เทคนิคที่หนึ่งนะ <coughs> อันที่สอง ลักษณะเหมือนเดิม ยืนเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้หงาย นะ ลักษณะหงาย ครับหงายหมัด ข้อมือนะครับนะตรงนะ พยายามอย่าให้มันงอครับนะ มือหนึ่งหงาย มือหนึ่งคว่ำ ครับ เหมือนเดิมถ่ายน้ำหนัก บิดกระแทกหนึ่ง ถ่ายน้ำหนัก ต่อจากด้านล่าง ครับด้านล่าง ด้านล่าง ด้านล่าง ด้านล่างเห็นครับเป้าหมายก็บริเวณลำคอนะครับ ล่าง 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 ล่างโอเค เทคนิคที่สองอันนี้คืออันนี้นะครับอันที่สอง ไม่มีรัวนะ <laughs> ไม่มีรัวนะครับนะ อันเดียวโอเค เทคนิคที่สาม <coughs> เดิมครับ ยืน นะ ทีนี้จะเพิ่มมือเข้ามาอีกนิดนึง ครับถ่ายน้ำหนักพร้อมกับ ให้ตั้งหมัดนะ ตั้ง แล้วมือข้างปัดนะครับหนึ่ง โอเคนะ จังหวะต่อไปนะครับย้ายกลับมาก็ ปัดพร้อมกับ เคาะเข้าไป ครับ ตั้ง ตั้งเห็นนะ ตั้งมือขึ้นนะครับนะ เดี๋ยวครับทำเร็วๆนิดนึง1 2 3เฉียงนิดนึงนะครับนะจะไม่ตรงนี้นะ ออกเฉียงนิดนึง เฉียง เฉียงเฉียงเฉียง โอเค วันนี้ <laughs> เอาไปก่อน3เทคนิคนะครับพื้นฐานนะเบื้องต้น เดี๋ยวมันมี เทคนิคอื่นอีกนะครับเพราะว่าจุดเด่นของมวยเสือดาวนี่อยู่ที่ความเร็ว ในการออกอาวุธนะครับออกเป็นชุด นะครับการเคลื่อนไหว ครับแต่นี่เป็นเบสิกเบื้องต้น ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ